ก็ต้องขอสวัสดีผู้ชมทางบ้านกันนะครับพบกับผมเซลแมนจากร้าน STintertrade ครับตัวนี้ที่เราจะมารีวิวกันมาดูกันครับเปิดมาเป็นตัวนี้ครับผมเป็นเจ้า ZINSANO PR1301 ครับเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง130 บาร์เราจะมารับชมกันเลยครับ แกะมานะครับพอเรามาประกอบเสร็จหน้าตาก็เป็นประมาณนี้ครับเริ่มจากตัวแรกเลยตัวนี้คือรถเข็นนะครับที่แถมมากับตัวเครื่องส่วนนี้คือตัวเครื่องเจ้า PR1301 ครับแล้วก็นี่เป็นใบรับประกันครับสามารถเขียนและส่งไปทางร้านได้เลยครับนี่ครับแล้วก็เรามาไล่ดูทีละตัวเลยตัวนี้คือสายต่อน้ำเข้าตัวเครื่องนี้นะครับส่วนตัวนี้คือสายต่อน้ำออกไปยังตัวปืนสั้นตัวนี้ครับซึ่งในกล่องจะมีอุปกรณ์พวกนี้หมดเลยครับนี่คือการต่อด้ามยาวนะครับต่อกับตัวปืนครับผมอันนี้คือหัวฉีดครับมีทั้งแบบปรับองศาแล้วก็แบบระเบิดครับผมตัวนี้ที่อุดรูน้ำมันเครื่องของตัวเครื่องนี้ครับผมตัวนี้ก็คือสิ่งของที่จะต่อเข้าต่อน้ำบ้านเข้ากับตัวเครื่องนี้ครับส่วนนี้คือกรองตัวน้ำท่อน้ำเข้าครับผม เราก็จะมาดูคุณสมบัติของเจ้าตัวนี้ครับเจ้าตัวนี้นะครับไม่เหมาะสำหรับงานอุตสาหกรรมนะครับเหมาะสำหรับงานเชิงธุรกิจเช่นร้านอุปกรณ์ล้างรถพวกนี้ครับหรือเอาไปใช้ที่บ้านก็สามารถใช้ได้ครับผมรายละเอียดตัวนี้ครับมอเตอร์ครับขนาด 2.2 กิโลวัตต์ 3 แรงครับแรงดันสูงสุดของตัวนี้ครับอยู่ที่ 130 บาร์ครับปริมาณน้ำนะครับ500 ลิตรต่อชั่วโมงครับผมตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่สนใจ VIP Blue แต่ว่างบต่ำกว่านั้นก็จะเหมาะสำหรับใช้สำหรับตัวนี้ครับซึ่งทำมาเพื่อทดแทนสำหรับตัว VIP Blue แล้วก็ทำมาแทนตัวเก่าอย่าง VO ตัวเครื่องสีม่วงตามภาพนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ครับมีการรับประกันทั้งหมด 1 ปีครับตัวสายน้ำออกครับมีความยาวทั้งหมด 7 เมตรสามารถใช้ได้ยาวมากครับผม ก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับดูนะครับจนถึงตอนนี้ครับต้องจบการรีวิวเจ้าตัวเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง 130 บาร์ ZINSANO PR1301 ตัวนี้เพียงเท่านี้ครับผมใครที่สนใจนะครับสอบถามสั่งซื้อได้ตามคอนแทคด้านล่างนี้เลยครับผมต้องขอลากันเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมครับ